ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับผม LEME oD นะครับผม แล้วก็มาอยู่ในเกม Rangers นะครับผมวันนี้ก็มีโคลาโบใหม่เข้านะครับผมเป็นโคลาโบของอนิเมะนะครับผม ชื่อเรื่องว่าเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับ ตอนนี้ผมก็เตรียม ruby มาห้าร้อยกว่า ruby นะครับผม แล้วก็ตั๋วอีกประมาณสี่สิบกว่านะครับผม เราก็จะมาถลุงเพชรถลุงการ์ดกันเลยนะครับผม แต่ตอนนี้มันยังไม่มีเพิ่มโอกาสนะครับผม แต่ผมก็จะสุ่มก่อนเลยนะครับผม เห็นพวกช่องอื่นเขาสุ่มได้กันออกง่ายนะครับผม ผมก็จะมาลองดูนะครับผม เดี๋ยวผมขอรับก่อนนะ รับการ์ดรับอะไรก่อน มันแจกนะครับห้าการ์ด แล้วก็แจกตัวฟรีตัวหนึ่ง เปิดพวกนี้ เปิดพวกของเกลือออกให้หมดเลยนะครับผม อ๋อ เป็นแบบเลือกนะครับผม โอ้ อันนี้เป็นแบบเลือกอุปกรณ์นะ ของผมเอาอะไรก็ได้ เพราะพวกห้าดาวผมว่ามันไม่ค่อยสำคัญนะ ผมมีแต่พวกเกียร์หกดาวแล้ว โอเค เดี๋ยวตอนนี้มีอยู่ห้าร้อยเก้าสิบ เฮ้ย ห้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับผม เดี๋ยวขอไปหาเพชรมาเพิ่มก่อนอีกแป๊บนึง ให้มันพอสักหกร้อยนะครับ โอเคครับ ได้มาอีกห้าเพชรแล้วนะ เราก็จะไปสุ่มกันเลยนะครับผม โคลาโบนี้นะครับผมมีตัวดีอยู่นะครับผม สองตัวนะ เป็นตัวตัวนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผม นี่ ตัวนี้ก็จะมี skill ผลักกระเด็น และก็ stun นะครับผม ตัวนี้แหละผมว่าดีที่สุดแล้วในโคลาโบนะครับ ถ้าสมมติผมสุ่มได้ใน สี่สิบ ตัวนะครับผม ผมก็จะไปสุ่มเกียร์นะ เพชรหกร้อย ผมก็จะเอาไปสุ่มเกียร์ ปึ๊บ โอ้โห ดอกแรกเกลือ ไป ปึ๊บ อืม ขอหน่อย ขอหน่อย สักตัว โอ้โห ยุคหิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเข้าใหม่ก่อน มาดิ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห เจมส์ลุกรถศึก โอ้โห หมด หมดแน่ครับอย่างนี้ ลองมาตั้งนาน จะไม่ออกจริงๆแล้วเนี่ย อือหือ ปึ๊บ โอ้โห ฮิมิ หมดนะครับผมตัว มา สุ่มสามร้อยเลยเลย ไปเลย ดอกแรก ปึ๊บ โอ้โห มาแล้วครับผม แต่ว่าเป็นตัวกากนะครับผม โอ้โห ออกไวอยู่นะครับ แต่ว่าเป็น เฮ้ย มาแล้ววะ เฮ้ย มาวะ โอ้โห ไม่เกลือนะครับผม เออ ถือว่าไม่เกลืออยู่ ถ้างั้นผมขอเก็บไว้ก่อนนะครับผม สามร้อยเพชร ถือว่าเราได้ตามที่เราต้องการแล้ว โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมก็ไปเอาขึ้นใส่ทีมก่อน นี่ ผมก็จะปั้นแมทนะทีนี้ แต่ว่าเขาเก็บไว้ก่อนนะครับผม โอเคครับ ถ้างั้นผมขอจบคลิปเพียงนี้นะครับผม ก็ได้ตามที่ต้องการแล้วนะ โอเค ไปละเจอกันคลิปหน้าครับ